พับแค่ทบเดียวอย่างนี้นะ แทงย้อนเข้าไปนะ ลงมาประมาณครึ่งเซนค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้น้องขวัญจะมาแนะนำเพื่อนๆและคุณแม่บ้านสอยชายผ้าถุงนะคะ สอยชายผ้าถุงแบบก้างปลาเนาะ มาดูวิธีนะคะว่าเราจะสอยแบบไหน วิธีที่เราจะสอยแบบก้างปลานะคะ เราพับผ้ามาแค่ตลบเดียวนะ ไม่ใช่พับสองทบนะคะ พับแค่ทบเดียวอย่างนี้นะ อย่างนี้นะคะ เรามาเริ่มสอยกันเลยค่ะ วิธีสอยนะคะก็คือเราแทงนะคะ เราแทงเข็มนะคะ ลงมาอย่างนี้นะ ให้เลยจากริมผ้าตรงนี้นะคะ ลงมาประมาณครึ่งเซนนะคะ แล้วก็เย็บขึ้นมาอย่างนี้นะ จากจุดตรงนี้นะ เรามาอย่างนี้นะ อย่างนี้ค่ะ แทงย้อนเข้าไปนะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็จากจุดนี้นะคะ ให้มาอย่างนี้นะ ย้อนมาอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ อย่างนี้นะ แทงย้อนลงมา ความห่างจากจุดนี้นะคะ มาถึงจุดนี้ประมาณ1เซนนะคะ หรือว่าเพื่อนๆต้องการห่างกว่านี้ หรือว่าถี่กว่านี้ก็ได้นะคะ แต่น้องขวัญเอาประมาณนี้นะ แล้วก็จะเย็บย้อนไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ แทงด้ายขึ้นมานะ อย่างนี้นะ จากริมผ้าตรงนี้นะคะ จากริมผ้านี่นะ ลงมาประมาณครึ่งเซนค่ะ และจากจุดนี้นะคะ ย้อนมาประมาณ1เซนค่ะ จากจุดนี้ก็เหมือนกันนะคะ จากจุดนี้นะ ด้านบนนะ ที่ติดกับตัวผ้าถุงนะคะ มาประมาณ1เซนนะคะ อย่างนี้นะ แล้วก็แทงย้อนออกไปค่ะ แล้วเราก็สอยอย่างนี้ไปโดยรอบเลยนะคะ ก็คือวิธีเรียกที่เขาสอยนะคะ เขาก็จะเรียกได้แบบหลายแบบนะคะ สอยฟันปลา สอยซิกแซก สอยฟันเลื่อยนะคะ น้องขวัญก็เรียกไม่ถูกเนาะ มันเยอะจัด น้องขวัญก็เรียกสอยก้างปลา สอยฟันปลานั่นแหละค่ะ นี่นะ อย่างนี้นะ ก็แทงย้อนไปอย่างนี้เรื่อยๆอะค่ะ ทีห่างก็อยู่ที่มือของเรานะคะ วิธีสอยก้างปลาแบบนี้นะคะ พับผ้าแค่รอบเดียวนะคะ ไม่ต้องพับสองทบนะ พับแค่ริมผ้ารอบเดียวอย่างนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่แบบว่าผ้าไม่ใช่ริมผ้าอย่างนี้ก็คือโพ้งนะคะ โพ้งแล้วก็สอยเลยนะคะ วิธีการสอยก้างปลานะคะ ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะ อย่างนี้นะ ด้านนอกก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวเราขวัญดึงด้ายเนาออกก่อนนะ ค่ะ ด้านนอกก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ นี่นะที่น้องขวัญสอยนะ ด้านในก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ถ้าสอยก้างปลานะคะ เปอร์เซ็นต์ส่วนมากนะคะ ริมนอกจะไม่ย่นนะคะ จะไม่มีรอยบุ๋มเนาะ ก็จะออกมาสวยงามนะคะ อย่างนี้นะ คลิปนี้น้องขวัญก็แนะนำเพื่อนๆและคุณแม่บ้านแค่นี้นะคะ อย่างไรอย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องขวัญด้วยเนาะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องขวัญด้วยนะคะ คลิปนี้น้องขวัญสวัสดีค่ะ